ก็สวัสดีชาว Roblox กันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับผมนะ อัปเดตเมื่อวานของเกม Evade นะครับ ไม่ใช่เกมเดี๋ยวมันเป็น map นะครับผมนะ ก็ได้ทำการมีบอทตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการเอาบอทตัวใหม่ชื่อว่า Lurking นะครับ มา vs เจ้ากับตัว Munci นะครับผมนะ ซึ่งบอทสองตัวนี้ครับ Munci เคยเป็นบอทตัวที่โกงมากๆนะครับผมนะ แต่หลังจาก Lurking ได้ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมนะ ไม่รู้ว่า Munci จะถูก nerf ไหมเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันไปเลย เรามาดูยังฝั่งเจ้า Munci ฝั่งแรกเลยนะครับ ซึ่ง Munci เนี่ยมันเป็นบอสของรอบพิเศษเลยนะครับ ถ้าใครเจอมันก็อาจจะโชคดีนะครับ ก่อนอัปเดตครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้เจอมัน นี่หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบตัวสีดำและตาสีขาวๆนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูแบบความเร็วของเจ้า Munci ดีกว่าว่ามันจะเร็วได้ขนาดไหน ไป let's go เราก็ได้มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ map เริ่มสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ให้น้องและเพื่อนผมนะครับ ได้ทำการแยกจุดกันย้ายที่จะหนี Munci ครับ ถ้าอยู่ใกล้กันครับ เราจะวัดความเร็วของมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรอเกมเริ่มครับ อีกสิบวิเท่านั้น ตอนนี้เพื่อนผมและน้องผมก็ได้กระจายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูความเร็วของ Munci นะว่ามันจะเร็วได้ขนาดไหน ออกมาแล้วครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Munci นี้มันอาจจะโดน nerf ก็ได้นะครับ หลังจาก Lurking ตัวบอทใหม่เข้ามาครับ โอ้แต่ก็ยังคงความเร็วอยู่นิดนึงนะครับ ที่แบบเราวิ่งตามมันไม่ทันนะ แบบมันก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วแหละ ดูความเร็วมันดิ ผมคิดว่ามันช้าๆนะ ก็ให้คุณผู้ชมดูเองนะว่ามันช้าหรือว่ามันเร็วนะตอนนี้ก็ได้ผ่านไปสามสิบวิแล้วครับ เพื่อนผมก็ยังรอดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือคนสุดท้ายแล้วนะ ผมว่า แล้วก็ปิดเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เกือบราวๆหนึ่งนาทีนะครับ ที่เพื่อนผมเอาชีวิตรอดได้นะครับ เรามาดูยังฝั่งของเจ้า Lurking บ้างนะครับ นี่ครับ เราขอปักไฟก่อนเลยนะครับ มันมืดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ปักไฟนี่มันจะมืดมากๆแบบมองไม่เห็นเลยครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นมันไหมครับ ตาของมันจะแดงนะครับ แต่ตัวก็เหมือน Munci เลยนะ แต่แค่ตาแดงเท่านั้นเอง อีกอย่างนะครับ ถ้ามันมาเมื่อไหร่ครับ ท้องฟ้าหรือว่าแมปมันจะมืดทันทีนะครับ ซึ่งมองเห็นยากมากๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูแบบ play เกมแบบนี้บ้าง ตอนนี้นะครับเราก็ได้ให้เพื่อนๆและน้องผมได้ทำการประจำจุดยังหนีเจ้า Lurking เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าแสงมันอาจภาพแตกๆก็ขออภัยด้วยครับ ผมปรับแสงให้มันเห็นครับ ถ้าไม่ปรับนี้มันจะมืดมากๆเลยนะ ปรับแสงให้เห็นอ่ะ ก็รออีกประมาณห้าวินะครับ Lurking จะมาครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอท Lurking นะครับ ก็จับตาดูดิครับว่ามันเร็วขนาดไหนครับ ดูความเร็วของมันดิ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะผมจะเอาเจ้า Munci และ Lurking ครับมาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่า ตัวไหนมันเร็วกว่ากันครับ โอ้โห ก็ดูเอานะครับ โอ้โห ความเร็วนี่มันอะไรกัน time speed โอ้โห ยิ่งกว่า time speed ไปอีกเฮ้ย เร็วจริง ผมว่าไม่น่าถึงครึ่ง โอ้จริงๆด้วย ไม่ถึงถึงสามสิบวิครับ เพื่อนผมตายหมดแล้ว โห เร็วมากเลย เดี๋ยวเราไปดูแบบเปรียบเทียบกันดีกว่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปเปรียบเทียบเจ้า สอง ตัวนี้นะครับผมนะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก่อนจะไปเลยนะครับผมนะ ผมมีวิธีเอาชนะเจ้า Lurking มาบอกนะครับผมนะ ในเมื่อคุณผู้ชมหนีมันไม่ได้นะครับ ก็ไปอวกาศซะเลย <laughs> โอ้โหวิววิววิวไปอวกาศแล้ว โอ้โห